สวัสดีครับพวกเราช่อง Nammuwan ไป โหมดไหนยังไม่รู้อะ ไหนวันนี้จะมาลองปืนอะไรดี ไหนมีปืนอะไร sniper ไม่เอานะเราจะเล่นปืนกล มา HK 54จัดไป HK ว้า HK ลั่นอย่างช้านะ HK HK ลั่นช้ามาก แต่ก็แรงพอตัวอยู่นะเนี่ย เราจะบู๊เกินไปแล้ว HK สแกน จะไหลเหรอ ตุ้ม ไม่ตายไง <laughs> กดผิด ควาสคิวครับ โอ้ รับลูกไม่นะ HK ฉัน ไม่ตายวะ เฮ้ย สอง เฮ้ยมันวิ่งวนกันวะ พลังเหลือ5ไม่เข้าไม่เข้า หมัดแล้วหมัด หมัดดุ้นดุ้น ครับหมัด นี่อยู่ไหนวะ หมัดดุ้นดุ้นหมัดดุ้นดุ้น เห็นละ หมัดหมัดหมัด หมัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไปสักทีนะฉัน เออ ฉันฆ่าตัวเองบ่อยมากเลยนะเนี่ยจะว่าไป แมปอะไรนี่ มันเกิดได้ทุกที่เลยหรือเปล่า อ๋อ แอบก่อนนะครับขอแอบแป๊บ พี่ชีพพี่ชีพ พี่ชีพ เราไม่น่าพีชีพเลย เหมือนมันจะเสียสกอร์เยอะมากเลย ไม่ โอ้ ไปทางไหนอ่ะ ถ้าไม่มีเลเซอร์นี่เล่นยากมาก เฮ้ยเรดาร์ เรดาร์ทำไง ดวลเหรอดวลเหรอ ว้า โอ้ โอ้ อะอะ โชคดีนะ สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ โอ้ สองสามทาง สองตัว โอ้ เรด้า บาเรียก็ไม่อยู่ แตก อ่ะ โอ้ทำเรด้า โอ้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  โอ้ ไม่นะ ว่ะ อืม ปากแตก อ่ะ ไอเซฟนั่นชื่อไอเซฟ เนด้า65 อือหืออือหือ อือหืออือหือ โอ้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  72 ตัวแล้วครับ HK ก็เล่นสนุกแต่ยิงยากไปหน่อยเพราะว่ามันลั่นช้า โดน อะ จะมาได้หรือเปล่า เฮ้ย ขวางทางเหรอไอ้หมอนี่ มันยืนขวางทางเราอะ เพื่อนๆ หลบหลบหลบก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตาย เราตาย โยนไปก่อนนะครับโยนไปก่อน โดนไม่โดนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอ้ โดนปืนโดนปืน แตก วิ่งเข้ามาเป็นแถวเลยว่ะ อย่าเอ๋กันหน่อยนะ ว่ะ ตรงไหนทางออก โอ้ วู้ฮู้ที่หนึ่งอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้กันนะจ๊ะบ๊ายบายกับ HK 58 ใช่ไหม